EP 3 นี้เป็นการเชื่อมต่อ Wi-Fi ของบอร์ดผ่าน Blynk นะครับผม
ครับในส่วนของตัว โทรศัพท์ของแต่ละคนนะครับ ก็ให้ทำการดาวน์โหลดในส่วนของตัวแอปพลิเคชัน Blynk IoT นะครับ ก็ ในที่นี้เป็นตัว iOS นะครับผมก็ไปที่ App Store นะครับผม แล้วก็search หาโปรแกรมตัวชื่อว่า Blynk IoT นะครับ เมื่อทำการดาวน์โหลด เรียบร้อยก็ติดตั้งเลยนะครับผม ในที่นี้ผมดาวน์โหลดและก็ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเมื่อติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็ทำการเปิดเข้ามานะครับผม ก็ ทำการล็อกอินในส่วนของแอป Blynk ตรงนี้นะครับ ใช้ username password เดียวกับ ในตัวเว็บเบราว์เซอร์นะครับผม เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วทุกคนก็จะอยู่ในหน้าต่างของตัวนี้นะครับ ก็ทำการกด add new device นะครับ แล้วก็ add device เลือก การ add ในรูปแบบของ connect to Wi-Fi นะครับ เมื่อ มาถึงหน้าจอตรงนี้แล้วก็กด start นะครับ คราวนี้ โทรศัพท์เราจะทำการค้นหาเครือข่ายนะครับ เครือข่ายก็จะเป็นตัว ชื่อ LDR sensor ซึ่งก็เป็นตัวที่เราได้สร้างในส่วนของเทมเพลต ที่เมื่อกี้ที่ผ่านมานะครับ ก็ พอเจอแบบนี้แล้วก็กดเข้าร่วมเลยนะครับผม เมื่อกดเข้าร่วมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรา ก็จะ ทำการ เลือก Network ที่เราต้องการให้ตัว ESP32 ของเราเนี่ย Connect กับ Network อะไรนะครับ เลือก Network Wi-Fi แล้วก็ทำการใส่ตัว Password ของ Wi-Fi ที่นั้นๆนะครับ แล้วก็กดตกลงเลยนะครับ ในที่นี้ผมไม่สามารถทำให้ได้ เนื่องจากว่าถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหลุดออกจากหน้าจอนะครับ แต่ไม่ยากนะครับทำตามที่ผมบอกไปนะครับ ก็กดเข้าร่วม แล้วก็เลือก Wi-Fi ที่เราต้องการให้ ESP32 เรา Connect กับ Wi-Fi อะไรนะครับ แล้วก็ใส่ Password ของ Wi-Fi ในที่นั้นๆ แค่นี้ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม
EP ต่อไปเป็นการสร้างแดชบอร์ดในแอปพลิเคชัน Blynk ในมือถือนะครับ